เพื่อไทยคะ นายกคะ คนจะเป็นมะเร็งปอดตายกันหมดนะคะ ควรวางนโยบายแก้ฝุ่นก่อนปัญหาจะมาไม่ใช่เหรอคะ ฝุ่นมาแบบนี้ทำอะไรหน่อยค่ะ ทำหน้าที่หน่อยเนอะ เขาติดแฮชแท็กว่าไงรู้ป่ะ นายกไม่ทำงาน
อืม
เดี๋ยวเธอโดน เธอโดนเพื่อไทยเข้าไปเธอโดนเพื่อไทยเข้าไปแน่ๆ
เพิ่งรู้เหรอ อ่า
เธอโดนแน่ๆ
นะ
เนี่ยค่ะ
คือคือไอไอเรื่อง work from home ที่เมื่อกี้มีคนโพสต์ใน X เนี่ยนะ
อืม
มันจะคล้ายๆกับตอนสมัยเราเราเจอโควิด
อืม
ตอนเจอโควิดเนี่ยรัฐบาลใช้ความเด็ดขาดและความกล้าในการที่จะบอกว่าเฮ้ยโควิดมันเป็นโรคติดต่อนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปนั่งกินอาหารอยู่ร้านอาหาร
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
อืม
คือยอมโดนด่า
อืม
แล้วคนก็ไม่เข้าใจก็ไปด่า
ค่ะ
ใช่ไหมร้านอาหารปิด
ค่ะ
ให้ ขายได้เฉพาะกลับไปกินที่บ้านอะไรเงี้ย take home อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
คนก็นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยโดนด่ามาก
อืมอืม
เพราะเศรษฐกิจมันหยุดชะงักแต่ว่ามันจำเป็นไงต้องรักษาชีวิตคนเหมือนเรื่องเนี้ย
ค่ะ
เรื่อง work from home แบบเนี้ย
ค่ะ
ถ้าถึงจุดหนึ่งมันก็เป็นความจำเป็นแต่ผมเชื่อว่ารัฐบาลไม่กล้าสั่ง
อืม
รัฐบาลที่คิดถึงเรื่องการเมืองไม่กล้าสั่งแล้วก็อันนี้ก็เข้าใจผู้ประกอบการแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็ต้องประเมินว่า
ค่ะ
เอ่อเรื่องสุขภาพของประชาชน
อืม
นะมันถึงจุดที่จะต้อง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือยัง
อืม
เนี่ยเหมือนที่รัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์เนี่ยกล้าตัดสินใจเรื่องโควิดก็ลองกลัวสิลองกลัวนะว่าเฮ้ย สั่งร้านอาหารไม่ให้นั่งกินที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวคนจะด่านะเสียคะแนนนิยมนะ
อืม
คนจะตายกันเป็นเบื่อเลยเพราะเราก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ ถูกไหม
เอาง่ายๆนะพี่กอง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วช่วงปลายโหนช่วงเสาร์อาทิตย์
อ่า
ชาวไร่อ้อยที่อุดร
อ่า
ออกมาปิดถนน ขวางถนนน่ะ เพราะว่า
อ่า
โรงงานน้ำตาล รับซื้อเฉพาะอ้อยสด ไม่ซื้ออ้อยเผา ชาวไร่อ้อยก็บอกเฮ้ย ก็ไหนว่าเปิดซื้อหมดไง ทำไมไม่บอกล่ะว่าจะซื้อแค่อ้อยสด ไม่ยอม ซื้อเราไปก่อนต่อไปอ่ะเราจะไม่เผาแล้ว
อ่า
เราจะส่งอ้อยสดเหมือนกันแล้ว โรงงานเขาก็บอกไม่ได้ดิ ถ้าเกิดว่าเขารับซื้ออ้อยเผาอ่ะ เขาจะโดนรัฐมนตรีอุตสาหกรรมสั่งปิดโรงงาน
อ่า
ชาวไร่อ้อยส่วนนี้ทำไงรู้ป่ะ สสพรรคเพื่อไทยอยู่ไหน มาช่วยเราเดี๋ยวนี้ ท้ายที่สุดคือรับซื้อนะพี่
อืม
ท้ายที่สุดคือรับซื้อ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็มีคนตั้งคำถามว่า แล้วพรรคเพื่อไทยกล้าจัดการอะไรกับเนี่ย เกษตรกรที่เผาอ้อยไหม ไม่เผาอ้อยก็เผาไร่เพื่อเตรียมทำเกษตรอื่นๆ กล้าทำไหม แม้ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นฐานเสียงของคุณ เป็นฐานคะแนนของคุณ อย่างวันนี้ ใน X เนี่ยมีคนหนึ่งที่เขาโพสต์เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เขาถามว่าจับพวกเผาไร่มาประหารชีวิตเถอะ อันนี้ก็เกินไปพี่
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้
<laughs> นะ
ไม่ไหวละ นี่มันสุดๆในรอบหลายปีแล้วนะ
เออ
เกิดมาไม่เคยเห็นใจกลางเมืองกรุงม่วงขนาดนี้ สองศูนย์สอง นี่คือค่า เอ คิว ไอพี่กอ้ง
โอ
very unhealthy อะค่ะ เฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
โอ้โห
นี่ กล้าไหมอ่ะ คือถ้ากล้าเหมือนที่พี่ก้องบอก ทำเหมือนที่ลุงตู่ทำอ่ะ รู้แหละว่าทำคือโดนด่าชิบเป๋งเลยไปห้ามเขาค้าเขาขาย สั่งปิดสถานบันเทิงก่อนเลยตอนกลางคืนน่ะ ตอนนั้นเขาก็ชดเชยเงินให้นะ
อ่า
ก็จ่ายไปก่อน คือมันก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่อย่างน้อยจ่ายไปก่อนน่ะ เออ ตามคำสั่งคสช.ตอนโน้น ตามคำสั่งรัฐบาลตอนโน้นนะคะ เขาต้องทำ จำเป็นต้องทำ เพราะอะไรตัดได้ตัดก่อน ตัดเชื้อที่จะทำให้เกิดการลุกลามการติดต่อกัน แล้วอันนี้ล่ะ ต้นตอเนี่ยมันคือเรื่องอะไร เรื่องการเผาไหมอะ
เออ
ถ้าเรื่องการเผาคุณกล้าไหมล่ะ กล้าลงดาบหนักๆกับคนที่เผาไหม ทั้งๆที่เขาเป็นฐานเสียงสำคัญของคุณเนี่ย คุณกล้าไหม
ไม่กล้าหรอกไม่กล้าไม่ต้องถามไม่กล้าไม่มีทางเราจะไม่มีทางเห็นสิ่งเหล่านี้ในประเทศของเรา
อื
นะเพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยผู้นำรัฐบาลเองก็
มอืม
ก็มีประเด็นให้ตรวจสอบเรื่องกฎหมายเหมือนกัน
อืมอืม
นะ เออนี่เขาถึงบอกว่า นักการเมืองเนี่ยคิดแต่เรื่องการเลือกคิดถึงแต่เรื่องการเลือกตั้งสมัยหน้าแต่รัฐบุรุษคิดถึงอนาคตของลูกหลาน
ค่ะ อืม
คือต้องกล้าทำ
อืม
ไม่สนใจว่าเลือก ถ้าเราทำถูกต้องแล้วชาวบ้านไม่เลือกก็ช่างชาวบ้านไป
อืม
นะ
ไม่ได้
อ่านี่ไง
ไม่ได้
บ้านเราจึงมีแต่นักการเมืองไง
ใช่
นะครับ นี่แหละครับก็ต้องดูคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองหมายถึงคนที่แพ้ฝุ่นนี่นะ
อืม ใช่เนี่ย
<laughs> ต้องดูแลตัวเองเนี่ยนะ
เสียงพิมพ์แทนที่จะดีขึ้นกลับมาเป็นอีกแล้ว
เนี่ย ผมเนี่ยเป็นแบบนี้ผมกล้ายืนยันเป็นเพราะ
ฝุ่น
ฝุ่น
อืม
นะ
บอกคุณขิงปิดโรงงานไปแล้วค่ะใช่แต่เขากลับมาเปิดเพราะเขาสัญญาว่าเขาจะซื้อแต่อ้อยสดไงแต่โรงงานนั้นน่ะเผอิญอยู่ในอุดรเผอิญ
เออ
เพราะทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องบังเอิญหมดเลยอ่ะแล้วพี่น้องชาวไร่อ้อยอ่ะเขาขนเขาขนรถบรรทุกไปแล้วอ่ะขนอ้อยไปแล้ว
เออ สสหลายคนเนี่ยนะ
อืมอืม
ก็เป็นเคยนำม็อบชาวไร่อ้อยมาก่อนสสอีสานหลายคน
อืม อืมอืม
นะ เออเคย
พี่กองรู้เลยใช่ไหมเออ
รู้รู้เคยขึ้นเวทีนำม็อบชาวไร่อ้อยแล้ว
ใช่ป่ะ
ก็เป็นฐานเสียงของเขา
อืม
นะครับ